สวัสดีครับ มาโม Channel นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเล่นเกม Hitman นะครับ เป็นภาค Absolution นะครับ ซึ่งเป็น part ที่ 2 Birdie Gift นะครับ ก็ตอนนี้ Hitman เรา มาเอาของสำคัญของตัวเองนะครับ ซึ่ง เหมือนกับถูกขโมยมานะครับ ก็คือปืนบาเลต้าคู่เนี่ยครับ ที่ใส่ ที่เก็บเสียงนะครับ
They're not for sale, son.
มันไม่ได้มีไว้ขายนะลูกชาย
They're mine.
แต่มันเป็นของฉันนะ
Not unless you got a receipt.
แต่เธอก็ไม่มี แต่คุณก็ไม่มี
I could just take them.
ใบเสร็จมานี่ว่าเป็นเจ้าของ ฉันสามารถเอามันไปได้นะ
You don't look much like a thief.
นายก็ดูไม่ได้ เป็นโจรเป็นขโมยนะเนี่ย
It wouldn't be stealing.
มันเป็นของที่ถูกขโมยนะ
Yeah. Tell you what, I'll sell them to you if you can outshoot a girl. You think you can outshoot a girl?
Depends on the girl.
ให้ไปเหมือนไปท้าดวลกับผู้หญิงนะครับ ที่อยู่ข้างนอกนะครับ ที่ใส่หมวกที่ยิงอยู่
My sweet Lily.
ชื่อลิลลี่นะครับ
Let's see what you got.
ไม่แน่ใจว่าให้ไปท้าดวลหรือให้ไปเก็บ แต่ผมว่าน่าจะให้ไปท้าดวลแน่เลย แต่ว่าผมไม่เน้นในเรื่องของการที่จะต้องทำ quest แบบ ท้าดวลอะไรอย่างนี้นะครับ ผมจะสายลุยอย่างเดียวเลย ก็คือยิงยิงอย่างเดียว สังหารอย่างเดียว โอ้ตำรวจก็มายิงด้วย เนี่ยครับคนนี้
Well, hey there, cowboy. I hear you're up for a match. Go on ahead and pick out any gun you want from that store over there.
อ๋อไป หยิบปืนมาได้
Once you picked out your piece, come on back and we'll rumble.
เลยนะครับ อ๋อ น่า จะมาท้าดวลกันแน่เลย
And don't worry about ammo.
โอ้ปืนเขาสวยมากเลยอะ
As long as you're competing, you can use all you want.
ไม่รู้ว่าเป็นยี่ห้อรีวอลเวอร์หรือเปล่านะครับ เป็นปืนลูกโม่ โหใหญ่มาก น่าจะจุด357เนี่ยครับ มันให้ enter contest ก็คือให้เข้าไป ร่วมประลองยิงแข่งกับผู้หญิงคนนี้นะครับ เหมือนต้องคงทำแต้ม นะกด Q ก็คือให้ฆ่าทิ้งได้เลย <laughs> เฮดล็อกที่หัวแล้วก็เหมือนกับทำให้สลบไปครับ เดี๋ยวผมไปอยู่ในตำแหน่งที่ดีก่อนนะครับ ลุยเลย
Seem to find any shotgun.
โอเค นี่ไง
Should be stocking back with all the other ammo.
โอเค
Look, but I can't find it.
มาเลย ขอเก็บปืนนี้ก่อนนะครับ ปืนนี้ใช่อันเดียวกันเลยนะครับกับ ที่ผู้หญิงคนเมื่อกี้เขา ใช้ในการยิง โอ้กระสุนแค่12นัดเองเหรอ ต้องเก็บขอเก็บปืนกลก่อนนะครับ เพราะว่าโดนเอาเปรียบจัง อ๋อผู้หญิงคนนี้ครับฆ่าไปแล้ว <laughs> ที่เราจะต้องแข่ง ยิงดวลปืนกับเขาครับ สังหารไปเรียบร้อย ไปไหนคนนึง เห็นวิ่งยกแยกยกแยกมาด้านนี้ ปืนนี้ก็แรงอยู่นะครับ มีแอบอยู่อีกคนนึงตรงนี้นะครับ เรียบร้อย เคลียร์แล้วนะครับ ใช้เวลาประมาณ 5 นาที คนนี้เป็นเจ้าของร้านนะครับ ในโน้ตเขาจะมีเป็นหมายเลขของเซฟนะครับ ตู้เซฟ เดี๋ยวผมไปเอากุญแจอยู่หลังร้านนี้ก่อน อันนี้คีย์การ์ดนะครับ เรียบร้อยตายเรียบทั้งร้านเลยนะครับ เดี๋ยวมาเปิดเซฟก่อนนะครับ ให้กุญแจมา กุญแจก็คือเอาไว้ไขปืนของเราอะครับ ได้แล้วนะครับ ได้คืนมาแล้วปืนสุดที่รักนะครับ ปืนนี้ฆ่าคนไปไม่รู้เท่าไหร่แล้วอ๋อ เจ้านี่มันขโมยปืนมานะครับ แล้วเอามาขายให้กับร้านนี้นะครับ แต่ปืนเป็นปืนคู่ประจำตัวของเนี่ยครับ codename 47 นะครับ โอเค ทิ้งภารกิจเสร็จแล้วนะครับ ถ้วยรางวัลผู้ชายคนนี้ได้มีเยอะมากเลย เนี่ยครับ โอ้ไปลงแข่งมาแบบเยอะมาก ปืนสวยๆมีเยอะนะครับ ที่นี่ครับ ที่เขาสะสมไว้ สวยมากเลย เนี่ยตรงนี้เป็นห้องในห้องส่วนตัวเห็นไหมครับ โอ้โห รางวัลเยอะมากเห็นไหมครับ ไม่รู้ไปแข่งยิงที่สนามยิงปืนที่ไหนนะครับ เยอะมาก ถ้วยรางวัลไม่ต่ำกว่า30ใบอ่ะ เยอะมากนะครับ นี่ก็ปืนสวยนะครับ ตัวนี้ พิงค์นะครับ สีพิงค์ พิงค์เอลี่ ได้มีถ้วยรางวัลอีก เยอะมาก ปืนสวยๆก็มีเยอะเลยนะครับ นี่มีกระสุนเป็นลังเลย เยอะจริงๆ นี่ก็คือเสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะครับ ภารกิจนี้ก็คือเรามาตามหานะครับ ปืนคู่ใจของเรา โอเคนะครับ เสร็จภารกิจแล้ว ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม ChMaMoCh Channel นะครับ วันนี้ก็ผมพาเพื่อนๆมาเล่น Hitman นะครับ Absolution ภาคนี้นะครับ Birdie Gift นะครับ ก็ของขวัญของเพื่อนนะครับ ประมาณคู่ใจคู่เกลือครับ ก็น่าจะผมสายลุยนะครับ ก็เลยยิงทุกคนในร้านทิ้งเลย โดยที่ว่าไม่ได้แข่งขันนะครับ ตามที่ผู้ชายคนที่เป็นเจ้าของร้านเขาให้ผมไปแข่งขันกับผู้หญิงที่อยู่ที่สนามยิงปืนด้านหลังครับ ก็ผมก็ไม่ได้ไปทำตรงนั้นนะครับ ก็คือยิงไปเลย เพื่อที่จะเอากุญแจแล้วก็เอาเซฟรหัสเซฟครับ4ตัวไปใส่โอเค เราก็ได้ปืนที่เป็นปืนคู่ใจของเรากลับมาใช้เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเจ้า Dexter เนี่ยมันเอามาขายครับ มันขโมยมาแล้วมันเอามาขาย เดี๋ยวได้เจอกันอยู่แล้วครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ChMaMoCh Channel นะครับ ยังไงวันนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะครับ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อว่า Hitman จะไปทำภารกิจอะไรต่อนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ